วันนี้เราก็ยังไงคะ
มาทำเมี่ยงปลาทูกันนะคะทุกคน
อ่าเมี่ยงปลาทูของห้องห้าชับ
หนึ่งค่ะ
ค่ะเลยค่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะตอนนี้เพื่อนๆถึงไหนกันแล้ว
ตรงนี้ไม่ใช่ทอดปลาทูค่ะทอดปลาโคค่ะ
โอ้โห คนทอดว่าไงคะ เป็นไงบ้าง
อูร้อนค่ะน้ำมันฉูดใจชุบสูง
อ่าใช่ ว้าว
กลุ่มนี้ทำอะไรกันคะ
อ่ะคุณนันนิชานะคะ
ทำน้ำจิ้มค่ะยก
ตรงนี้นะคะก็ดับ
อ๋อตัวนี้นะคะเรากำลัง ปอดผัก ใช่แล้วค่ะ ผักออร์แกนิกนะคะห้าทับสองนะคะ กินไปแล้วที่เราปลูกนะคะ ตอนนี้นะคะก็
หมดนะคะ อันนี้ก็คือ
แล้วแต่ดวงนะคะ นี่คือผัก
อ่าอันนี้คือมาช่วยทำอะไรบ้างคะคนนี้
ให้กำลังใจค่ะ
โอเคค่ะดูต่อนะคะว่าตรงไหนแล้วนะคะอ่าด้านนี้นะคะเมื่อกี้นะคะ ด้านนี้นะคะเมื่อกี้ทอดปลาเสร็จไปแล้วนะคะหนึ่ง
เสร็จไปแล้วใช่ไหมหนึ่งชุดใช่ไหมอ่าตอนนี้ยังไงบ้าง
กินได้นะคะไม่เป็นไรค่ะ
ว้าวน่ากินมากเลย
มาเดี๋ยวพาไปดูปลาของเรานะคะ
โอเคไปเลย เป็นไงบ้างคะปลาของเรา
เป็นไรค่ะ เอารีวิวการดูปลาหน่อยค่ะ
อ่าทอดหน่อยค่ะทอดหน่อย
หอมมากค่ะ
มึงคุณนึกว่าศพอ่ะโอเคนะคะตอนนี้เราก็เป็นไงบ้างคะตอนนี้ก็ทอดปลาเสร็จแล้ว
เหลือแต่ลวกเส้นนะคะ เดี๋ยวเรามาลวกเส้นกัน
เดี๋ยวลวกเส้นเนาะ
ตอนนี้ก็คือรอน้ำเดือดนะคะ
ให้กำลังใจ
รอน้ำเดือดค่ะ
ก็คือตอนนี้ก็กำลัง รอน้ำเดือดอยู่ โอ้ยค่ะตอนนี้เราก็เสร็จแล้วนะคะ
พ่อสอนได้ไหมแล้ว
นิ้ว
ใช่แล้ว
หน้าตา
ทำไมอ่ะ
ว้าวน่ากินมากเลยนะคะนี่คืออ่าครึ่งตัวต่อหนึ่งคนนะคะ
แล้วนี่
แล้วก็เรามีหกคนนะคะ ก็เลยเป็นสามตัวนั่นเองอันนี้คือ น่ากินมากนะคะอย่าดมกลิ่นนะคะคือแบบ feel good มากเลยคือน้ำจิ้มทำเองกับมือเลยนะคะ โอเคนะคะ เราก็กินไปนี่ไงเสร็จแล้ว โอเค ตอนนี้เราก็กินเสร็จแล้วนะคะก็ถึงจะ ไม่เสร็จแล้วนะคะเราพวกเราขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ